จะหอดีนี่บอสตอนนี้เราจะลุกหอดฮะตอนนี้หอดนี่ละวมาจะมาจักรมาเฟ่คอยลุ้งบัจมาเด้อจะสิมามือนี่บอสโอ้ก็มามือนนี่จะมาทาเขาอย่างนีเด้ออันได้รุ่งซื้อซื้อบ้างคารามมากินเด้อะก่าคอยยากบ้างคารามนั้งซื้อมาอี่ทีเด้อคารามบอพี่น้องมาพออีกแล้วพี่น้องน้งดิ่งไปซะเฮ้พี่พี่แล้วคืนบอสแล้วก็ต่านละคืนเช้าฮึไปหาเอาดู ยขึ้นโดดน้าอีกนะพี่น้องพูดขึ้นแล้วข้างล่งได้อะไรบางพี่ก๊อฟม่าพอมาดีนะพี่ก๊อฟโคตรเดี๋ยวยิ้ไม่ใช่นี่นะทุกคนี่นะก๋วยฮานี้ไปบุญมังไฟสะพายขอพัฒนาอนุญาตันจะขึ้นได้เนาะสะพายนี่วะนี่นะสะพายกลกอีโอ้ได้ไปหาซ่ไฟหายไปหาซีบไเจะหายไปได้เลยโอ้ จะชื่อคอยอู่วไเนียเออชื่อชือจะอยู่เชื่อชืไรเนี่ยวันโคอันนี้วนโคัน้ชื่อเซยชื่อเซยที่จะไปขอเงินยืม่อนนออจะชื่อคอยลอกว่ดีเนาะชื่ออชื่อยงนั้นเหรอมัจักซื่อมัจักชื่อเนาะชื่อดอนเนะอืมซื้อซอดอนเนอรว่ดีอันนับ่รุ่งคักบ่โมรบโมรบมันโคกปีนี่คักอยู่วะเออค่ะค่อกรมีผูดียาบพอ ออ๋ก็มีผู้เดียวแม่ได้หรือไปร่องสะพายเนาะจะ,จะไปยังสะพายนี่ลูกเราจะไปซื้อเอาบังคารามอยู่สะพายเนี่ยนะนก็คล้ายเฉพาะบังคาราม,มกคลาย,ายด้วเฮ้ยก็จะมีแต่บังไฟบังคารามกายบุญ,บญนะฮันเด้บุญบังไฟอย่างนี้เขาจะขายบังคารามอ๋อในนะสะพายใกล้ๆอีนี่ยู่นี่แต่ว่าสะพายนี่เนี่ยเออโอ้จะย่างมาไหมใส่หนิจะย่างก่อ <need> นจะย่างมาแต่ข้าวแป้งโอ้หัวฉอดสะพายเนาะ มันไปอาบน้ำอยู่บ่เดียวในอาบอกนน้ามันจไปอาบน้ำอยู่สะพายลูกแม่ไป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 นางน่งดีเ้อเอออันนั้นในรุ่บุญสะพายกับมิตรลำบกสาวบานบุญบริบุญมองไฟมิตรลำบกขนาดอ๋อมุตตะนะขอเขาเาเคยไปจือเถื่อไม่ขอจะไปส่งเจ้าเน้อเออไปส่งเจ้าหอนสะพายเนาะเออเอไปจับดีๆเลย ช่วยไมรองสาพายบ่เอ๋อวางพี่น้องวางทาพนนั่งวางเนยเฮ้ยแล้วมาจืดจะวะเฮ้ยแล้วจืดแล้วจืดแล้วจืดเนาะเออผู้ยู่ันโคกอะไรแบบนั้นวะเราสะพายบนเอิรนใส่พี่น้องยันกีโดดการกันของใส่ยืดหนาแล้วกระจ๊กลงไซฟอนด้วยวันนั้นเบียร์แก้ใส่นะพี่น้อง เกแกใส่ปุ๊บคุณไ้มาก้ไปนะหรอหยิมใส่เด้๋ยนาะยิมใส่มีเลื่อไปห,หาซิสอีกาะเออกไ,ไหนใบใหญ่ใส่ค่อยเขาไปเพิ่นไปหอเพิ่นซิไปใส่แต่นี่ค่ะไปสไะพายสะพายมีอีกย่งหนึ่สะพายเนาะ่องมันอยู่สไไะพายพี่เนาะเบื่องคนกันนี่เอมันคือนกน,นะคาเบว่นนี้เฮย<ะ>คนคางคนทางนะครัะกันนี่เอ๋ดันขีถกาย่อถอดหมวกอีกยานหมวกคนฟิวเย พี่น้องไปเรียนบุญบางไผ่สะพายเพิ่นมาพี่น้องบุญดิ้นเซกกะหูกโอ้คอยดีแล้วชะเงงแล้วชะเงงแล้วน่งเซยเออนั่งเซยได้สบายเซยพี่น้อง พ่อกกันอีกแล้วโอ้ยแ้่พี่น้องเอ้ยโอ้ใส่หมวกอีกแล้วเฮ้ยระวังหมวกฟิวเนอะโอ้ไปสะพายผู้ไก่เต๋อได้เนาะคะน้าหยางไปกันเนาะไม่ยังไงขนาดนด้พี่น้องเอ้ยบอร์กเป็นโด่งนะเนอะเดี๋ยวสิถ่ายให้พ่่อแมพี่น้องเบิ่งเนาะประมาณเป็นสิบลักหรือจ้ะประมาณสิบลักพูกนะพี่น้องแล้วก็กวกอ เอีได้น้ำคิงนีห้องเพล่าูมือได้มาพูมาซองมึกมเลกาเขาเห็นหนึ่งันี่อกู้นขันได้อได้มาโอ้กมาขี่ในรถขันนีเนาะขาางอีกไอติพี่น้องสร้งรสิยางไปหอดเกือบที่ยงูม่จ๊บพี่น้องเอ้ยคันนอยางเอาันนยาะ สิบพุกสิบเพุกิบพราว่าิุกไปเอุนะจัเเราหยาดหมวกเราฟิวได้เราจะแฝงหมวกละเราหยิบหมวกละไง <c oughs> Hãy subscribe thôi kênh có Mì không เห็ดใดยังของะจกเลย่อแล้วนั่งเชย่ลวว่ว่าอยงงนี้ได้กะจกล้างออกได้้เบากันกับเราขอบตเไปนั่งอยู่บนกุ้นครับรถโอไฟกัะเี่นเ้ยข้าสิว่าขึ้นรถไตเนีใยไเด็ก็า ก็กินไปตามเลยไปโมเสก้ปล่อยไหสิฟ้าเราเปิดอินแพทซเนี่ยจากกระสิได็กูนะาอยากมาส่งเราอีกนะฮะเจอระสีมาไม้เมื่อเมื่อเมื่ออะไรก็ดูจ้างวัตีหมดแล้เด้อสิฟ้าเราไปอาบน้ำแต่งตัวดีดีเสือผ้าเราใส่ กีดน้ำดังคานมละเนี่ยไนกัยิบนี้ะพี่น้องจอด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 จ่จอดเถดเฮจอดให้เพื่อนจอดจอดจอน้องเพื่อนห้องเอพี่น้องใช่เาวไปสะพายเรอดละวะไก่ด้อเนาะ จะหอดีเนี่ยบอฮะไ้หอดนี่ละวมาจะมาจักรมาเฟยคอยลุงประจามาเด้อจะซีมามื่อนี่บออก็มามื่อนี่จะมา์ทาคอยดีเด้ออันใ้รุ่งซื้อซื้อบั้งคารามมากินเด้คนคอยยากบั้งคารามเด้อซื้อมากอีดีเด้อคารามบอเออจะมา์ทาคอยเลยเออจะไปจะไปก็ไมีอยากจะบอเออไปหาซิปโอ้ไปเด้อเนาะเพ้นเพ้นเดี่ยวจักรกลับมาบอฮะ กะกับต่อมาบาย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 ดิเออตอนนี้ก็ส่งงพันเด็บลอยเลยพี่น้องพันนุงสะพา,ายเนาะบุะรนชิบไปเซ่ไปเนาะของพคดี้เพาะคนนี้แลก็วักนากะดกันคน คนเป็นบอกคอยชิ้นหนาเป็นสีเป็นสีบอฮา,าขนขะี่นักเลยเนะเพราะว่าเราเคยชงคนเจ๊หนึ่งร้อนมาก,กับน้องนะเราขืนนดนะแล้วคอนี่น่ะแล้วคอตนะีดน,นไปนะแล้วสิไปรงขันร้องดนะีขันแมนผู้อื่นแล้วบอเคยเห็นหนาะแบบว่าคนทางอื่นมากน้วก็บริขนะีนําเลยเนะแล้วบอหานขี่นะ าานนออว่นนั้นไปหาไปหาบอดอนหอดเพื่อจ้าเพื่อบอดอนซืยอมาวันนี้แล้วก็จืดเซย์แบบเพราะว่าเคยไปเนาะเคยไปถ่ายถ่ายกับน้องนะถ่ายกับบอหน่อยกกแล้วก็จือจืดหนาะแต่ว่าเราบ่าบามบุกสื่อบางอย่างนี่บอกสื่อเกันไปแจ็คคนจืดจือจะบอกแล้วเถอะนะเป็นแบบข้ามากสร้างยังไงได้แต่ชิมาโมรุชิมาโม เพนจะก็มาเอาคนนะมาพออยเด้อืสื่อากกระดามาฝากน้ำบังะลามมาฝากน้ำคนแชมั่ดแชมสั่งมรลามอีกนอเออกันมีมกราเลยสื่อหาอยู่หรอคันเห็นอ่าคันเห็นสื่อว่าฝากพิ้นอยู่หรอขอยาแต่วันขากลับบเห็นพื้นอ๋อนาม่น้องสำนักคิวนีงเลยิจอบลุงเฮีจำหนง ในนั้นกับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มารอเนะเนอะขอกนคลิหน้าพี่เนาะไายดีอี<ะ>่เราไปไปปลาดุงเนี่ย